แค่เธอเดินเข้ามาก็ทำให้ใจของฉันละลายมันละลายละลายอยาก
มาแล้วครับ มาแล้ว
มากับใครใช่ไหมหรือว่า
ร้านลุงต้อเนื้อวัวสดมาแล้วคร
ตัวอย่างสปอตจากห้องบันัทึก
บ
ให้เธอฉัน
เสียง Myheart Studio
วันนี้เรามาจำหน่ายเนื้อวัวสดๆในราคาถูกๆมีทุกชิ้นส่วนไม่ว่าจะเป็นเนื้อสันนอกสันในเนื้อซี่โครงชุดลาบชุดก้อยเนื้อแดงสวยๆมาบริการถึงหน้าบ้านท่านแล้วครับ
ก็มีหัวใจหัวใจ
เชิญครับด้านหน้าด้านในมาเลือกซื้อเลือกหากันได้ครับเนื้อวัวสดๆใหม่ๆมากันแล้ว
ตัวอย่างสปอตจากห้องบันทึกเสียง Myheart Studio
ทำให้หัวใจฉันตี
พร้อมมีบริการจัดหาเนื้อวัวในงานบุญงานเลี้ยงและงานพิธีต่างๆสอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง แปด เจ็ด ห้า หก หนึ่งหก
เธอจะรับได้ไหม
ศูนย์ แปด สี่ สอง หกเก้าสองหนึ่งศูนย์เจ็ด
ตัวอย่างสปอตจากห้องบันทึกเสียง Myheart Studio
ถึงหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้